นี่ไปนำค้น นำค้นอีกที่หนึ่งนะครับ
บ้าน พี่ช่างภาพระวังติดบ้านนะครับ ระวังอยู่ด้านนี้ นายตำรวจที่ตายด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรครับก็เราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเขาเห็นนะครับนะนะครับก็ เพราะว่าก็ทราบว่าวันนี้ได้มีการออกหมายจับลูกน้องผมไปหลายคนนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็ก็เอ่อ
อืม
เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับนะเพราะฉะนั้นในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางการตรวจค้นเองนะครับนะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้น วันนี้ส่วนที่ออกหมายจับนะลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะ
อืม เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยท่านชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับนะก็ปฏิบัติตามหมายนะครับนะ
อืม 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 บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอ่อคือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ยเอ่อมันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะนะครับแต่ว่าเอ่ออันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไร
อืม อืม อืม
นะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบาย
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้น
อืม
นะครับนะ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการกระทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นนั้นไม่มีเรื่องการทำผิดในลักษณะแบบแบบนี้นะครับ
เออ ครับ
นะผมผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานานนะครับนะถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้ว
อืม อืม
นะครับนะมันก็ไม่ได้มาผิดในช่วงนี้นะครับ
พี่โจ๊กหนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบแล้วมาโดนแบบนี้
ไม่ไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าเอ่อผมไม่ได้เป็นเป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของระเบียบต่างๆนะครับนะอ่า
อืม มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือ
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบผิดก็ต้องค้นได้
อืม อืม
นะครับก็ต้องให้ความ ก็ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือ
อืม เออ
นะครับ
เห็นในตอนแรกที่ท่านมาเนี่ยท่านเอ่อยังไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นท่านนี้เอ่อเป็นได้ได้อ่านหมายหรือว่าได้ดูหมายหรือยังไงบ้าง
ผมอย่างนี้เอ่อคือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะทำงานตามปกติเพราะว่าเราก็ยังมีหน้าที่อยู่นะเออเราก็ทำไปตามปกตินะครับนะเราก็มีหน้าที่อยู่การค้นก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เขาเห็นนะครับนะครับผม
ครับ
ที่ที่รถ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของของชุด ชุด พี ซี ที ของตรนะครับ ซึ่งมีการขยายผลจากการจับกลุ่มเว็บพนันนะครับ แล้วก็ชุด พี ซี ที เนี่ยก็ได้ให้ทาง มีการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ทำหนังสือมาขอกำลังนะครับขอกำลังสนับสนุนจาก จากสทนะครับซึ่งซึ่งเราเป็นหน่วยสนับสนุนเราก็ให้กำลังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งวันนี้เห็นเห็นทราบว่ามันก็มีการปฏิบัติการทั่วประเทศเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เป็นส่วนสนับสนุนในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นหน่วยสนับสนุน เราก็ให้กำลังมา เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าท่านรองผบตรนะครับก็ก็อยากให้ผู้บัญชาระดับสูง ซึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงนะครับก็มาพบนะครับถ้าตามข้อมูลเนี่ยผมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจค้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่ที่พักอาศัยของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะมี ผู้ต้องหาตามหมายจับบางท่านเนี่ยพักอาศัยอยู่ นะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมแค่นั้นเอง
ตรงนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับกี่ท่านกี่ท่านนะครับที่
อันนี้ไม่รายละเอียดไม่ไม่ไม่รู้เลยนะครับเพียงแต่ว่าขอกำลังมา แปดชุดหรืออะไรเนี่ยครับเราก็ส่งกำลังไป
อืม ครับการตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไป ดำเนินคดีได้ไหมครับ
จริงๆพอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่าเออนี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็ ก็ก็ยังไม่เจออะไรนะครับไม่เจออะไรครับ
อืม เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์อ่ะท่านอันนี้
อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของเดิมเนี่ยคือคือคิดว่าผมว่าในรายงานสืบสวนในการสืบสวนเนี่ยก็น่าจะเพื่อหนึ่งเจอบุคคลตามหมายจับ
อืม
สองเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งซึ่งก็ดำเนินการทำหมายนะครับซึ่งการการขอหมายเองการที่จัดชุดกำลังเองจัดคนชี้เป้าเองก็เป็นเรื่องของของหน่วยนะครับ ซึ่งมีหน่วยร่วมปฏิบัติหลายหลายหน่วยเหมือนกันทั้งชุด พี ซี ที ของตรทั้ง นครบาลทั้งปสนะครับก็เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสทเป็นหน่วยหนึ่งที่สนับสนุนภารกิจนี้นะครับ
อืม